ก่อนๆที่จะมี เอช ไอ วี เข้ามา งานกิจกรรมทุกอย่างภายในหมู่บ้าน เวลาทำกิจกรรมทำร่วมกัน เวลาทานข้าวก็ทานร่วมกัน แต่หลังจากที่ทางครอบครัวของรจนา ซึ่งสามีแกได้รับเชื้อ เพราะว่าช่วงนั้นยอมรับว่าตรงๆ รังเกียจ ก่อนที่ทางครอบครัวของรจนาจะได้รับเชื้อ เรื่องความสัมพันธ์มีกิจกรรมมีอะไรอย่างเนี่ยหมู่เฮาจะได้มารวมตัวกัน ช่วยเหลือกันในกิจกรรมต่างๆบ่ว่าจะเป็นส่วนรวม ส่วนตัว การมาเยี่ยมมาเยี่ยมหากัน โดยเฮาบ่ได้รังเกียจเดียดฉันกันเลย หลังจากครอบครัวของรจนาได้รับเชื้อนี้เข้ามาแล้ว กิจกรรมทุกอย่างในหมู่บ้านนะครับ จะเป็นงานบุญ งานขาวดำ งานกิจกรรมมาอย่างประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ตอนนั้นก็เริ่มจางหายไป แม้แต่จะอู้คุยกันยังบ่อู้เลย ซ้ำกันใหญ่การจะที่จะกินข้าวรับประทานอาหารเนี่ยบ่มีเลย แม้แต่หานคนนั้นเดินมาก็ยังกลัวกัน จากกลุ่มนั้นนั่งคุยกันสี่สาห้าคน เวลาคนนี้เข้าไปทุกคนก็ต้องออกมาทีละคนสองคนทีละคนสองคนนะครับเพราะเรายังบ่ได้รู้ว่าการที่เราจะรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ตัวเรา มันจะมาอย่างพ่องเราบ่ได้รู้เขารู้เพียงแต่ว่าเขากลัว ซึ่งหลังจากที่สามีของรจนาเสียชีวิต พี่ชายแกเสียชีวิต รจนาสุขภาพแกก็บ่ได้เปลี่ยนว่าจะเป็นคนที่อ่อนแอ ตรงกันข้าม แกมีเป็นคนที่มีจิตใจที่ร่าเริง สุขภาพก็แข็งแรงดี หลังจากนั้นคุณรจนาก็ได้ไปเข้าอบรมไปช่วยเหลือชมรมผู้ติดเชื้อและก็ชมรมผู้รักสุขภาพของตำบลต่างๆด้วยนะครับ ผมก็หันศักยภาพของรจนาก็คือเลยบุคคลคนนี้คือตัวรจนาเนี่ยก็ทำงานเพื่อส่วนรวมก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องชุมชนหมู่บ้านหลายๆอย่าง ถ้ามาอยู่ในกลุ่มอยู่ในคณะทำงาน มันก็จะเสริมสร้างความรู้ ผมก็เลยชวนแกเข้ามาทำงาน ก็มีการท้วงติงทักท้วงว่าบ่ต้องเอาคนคนนี้เข้ามา เพราะว่าแกมีเชื้อในตัว สุดท้าย ตัวแกก็เป็นผู้พิสูจน์ที่ทำลายความคิดของคนกลุ่มนั้นว่า ตัดมุมมองตรงนั้นไปได้เลย ตัวคุณรจนา ก็เอาความรู้เหล่านั้นมา เจ้าบ้านก็ได้รับข่าวสารว่าโรคนี้มันติดกันอย่างใดมันไม่ได้ติดต่อกันด้วยคำอู้ มันไม่ได้ติดต่อกันด้วยลมหายใจ เจ้าบ้านก็พอจะเข้าใจเจ้าบ้านก็หันใจเจ้าบ้านก็ยอมรับ ใหม่ๆก็เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนบ้านเสร็จก็เป็นคณะกรรมการบทบาทสตรีเอามาเป็นคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน ล่าสุด ก็เอามาเป็นคณะกรรมการธนาคารเวลา เพราะว่าหันศักยภาพ หันแกมีจิตอาสาเป็นจิตอาสาหันจิตอาสานี่ สุขภาพแกก็ยิ่งดีขึ้นมาใหญ่เลย ระยะเวลาที่รจนาเข้ามาทำงานตัว สิบกว่าปี บ่มีใครตำหนิ บ่มีใครบ่น บ่มีใครรังเกียจ และที่สำคัญ บ่มีใครได้รับเชื้อจากรจนาแม้แต่คนเดียว ทุกภาคส่วน ทุกหน่วยงานที่แกเข้าทำงาน มีแต่คนรักแกบ่มีคนรังเกียจเดียดฉันแกเลย ตอนนี้ดีใจ